สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการเพิ่มมูลค่าให้กับเคราฤาษีของเรากันค่ะอ่าโดยการนำเคราฤาษีธรรมดาธรรมดานะคะ มาทำให้สวยงามนะคะ และก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเคราฤาษีของเรานะคะ สามารถทำเป็นรายได้เสริมได้ค่ะเพื่อนๆอ่าจะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นนะคะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ จะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์นั้นก็จะมีนะคะ เคราฤาษีนั่นเองค่ะ อันนี้เคราที่เรานะคะทำการแขวนในเส้นลวดและก็เลี้ยงไว้จนเขายาวแล้วนะคะ และก็มี นี่เลยค่ะทิวเลนเซียนะคะ อันนี้ก็คือกากมะพร้าวนะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ และก็จะมีนี่เลยค่ะ พระเอกของเราเลยนะคะ ตุ๊กตาเซรามิกนั่นเองค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะคะอ่าแล้วก็มีครีมนะคะ ไว้สำหรับตัดลวดนั่นเองค่ะ อ่ามาดูนะคะ อันดับแรกเลยขั้นตอนแรกนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือตัดลวดค่ะ อันนี้เราจะไม่เอาลวดแขวนนะคะ เราก็เลยตัดลวดที่ยาวนี้ออกนะคะ อันนี้เราจะใช้แค่ มาแขวนยึดติดกับ ตุ๊กตาเซรามิกเท่านั้น ดังนั้นเราจะใช้ลวดแค่ประมาณข้างละสองนิ้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการดัดลวดนะคะ ให้เป็นตัว ยู ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะอ่าไม่ได้เราจะใช้เครานะคะนำเคราที่มีเส้นยาวๆ แล้วเอามาแขวนบนลวดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะอ่าง่ายๆเลยนะคะ แต่อันนี้เราได้เคราที่เราทำไว้นะคะ แล้วเขาก็ยาวได้พอดีเลยนะคะ ก็เลยเลือกอ่าเป็นเคราแบบนี้มานะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ทำการเสียบอ่าค่ะเข้าไปตรงรูก้นกระถางเซรามิกแบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะเหลือช่องว่างไว้ประมาณนะคะหนึ่งเซนนะคะ เพื่อที่จะอ่าไม่ให้เขาชิดกับก้นกระถางเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เคราฤาษีของเรานั้นดำได้ค่ะอ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้นี่เลยค่ะอ่าด้ามของครีมหรือว่าจะเป็นไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ กดลวดลงไปแบบนี้ค่ะ อ่าเพื่อที่จะ กดให้ราบติดไปกับก้นของกระถางเซรามิกแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการยึดติดเคราฤาษีกับกระถางไม่ให้หล่นไปนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยากอะไรนะคะอ่าทางก้นกระถางก็ต้องเหลือนะคะอ่าความห่างประมาณหนึ่งเซนนะคะ ระหว่างเครากับอ่าก้นของกระถางเซรามิกค่ะอ่าอันนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มาดูขั้นต่อไปนะคะ เราจะใช้นะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ หรือกากมะพร้าวที่เรานะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะอ่าอันนี้เราให้ดูที่ว่าเขาห่างประมาณนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะ นี่เขาก็จะยึดติดได้อยู่แบบนี้ค่ะ ไม่หล่นนะคะอ่า ตุ๊กตาเซรามิกนะคะ เป็นการเพิ่มนะคะ มูลค่า มาดูขั้นตอนที่สองนะคะ นี่เราจะมีขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ลงไปนะคะ ในกระถางเซรามิกของเรานะคะ เพราะเราจะปลูก ทิวแลนเซียเข้าไปในนั้นนะคะ ถ้าเราใส่เฉพาะทิวแลนเซียไปเลยนะคะ กระถางเขาจะลึกก้นจะลึกนะคะ อันนี้เราก็จะใส่กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของอ่า ตุ๊กตาเซรามิกนั่นเองค่ะ นี่นะคะ อันนี้ใช้มือเดียวนะคะ <laughs> ก็เลยวางไว้แบบนี้เลยไม่มีที่แขวนก็นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แค่ประมาณ อ่าครึ่งหนึ่งของตุ๊กตาเซรามิกค่ะ หรือจะประมาณนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้เราแค่ใส่ไปเพื่อที่จะยึดติดทิวเลนเซียนะคะ ถ้าเราใส่ทิวเลนเซียไปเลยเนี่ยเขาก็จะร่วงลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่ากระถางเขาลึกหน่อยนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ กดนิดนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเคราฤาษีของเราเพิ่มความสวยงามนะคะ ให้เคราของเราได้อย่างดีเลยค่ะเสร็จขั้นตอนที่สองแล้วมาดูขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะทำการเลือกนะคะทิวเลนเซียค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ในกระถางเซรามิกของเราเลยนะคะ ในเนี่ยตุ๊กตาเซรามิกของเรา ใส่ไปแบบนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องทำการยึดติดอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่ใส่ลงไปเขาก็จะสามารถอยู่ ติดได้เลยนะคะ เขามีรากนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะยึดเกาะกับกากมะพร้าวนะคะของเรานะคะ เขาก็จะไม่หลุดง่ายๆ เพราะว่าทิวเลนเซียนะคะ เป็นพืชที่วางไว้เฉยๆกับอะไรก็ได้ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วค่ะ เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายมากนะคะ เป็นพืช ที่ การบำรุงดูแลรักษาคล้ายๆกับเคราฤาษีเลยค่ะ เพราะเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะคะ เป็นพืชที่ไม่มี เขาเรียกว่ารากอากาศนั่นเองนะคะ ที่จะใช้สำหรับดูดซึมสารอาหารนะคะ วางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ไม่ตายค่ะ นี่ก็เป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำมากสักเท่าไหร่นะคะอ่าเพราะว่าสองวันรดน้ำเขาหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ ทิวเลนเซียเนี่ยค่ะอ่าเวลาเขาจะออกดอกเนี่ยค่ะ เขาจะมีลักษณะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะอ่าและดอกของเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงนะคะ และก็มีเกสรสี เหลืองสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขากำลังจะออกดอกนะคะ เขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เมื่อถ้าไม่ออกดอกเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวทั้งต้นเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเพิ่มมูลค่าให้กับเคราที่แสนจะธรรมดานะคะ ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใครทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ เราสามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยค่ะ ไปวางตรงไหนแขวนตรงไหนนะคะ ก็สวยงามค่ะ นี่เคราฤาษีนะคะ สามารถนะคะนำมาประดับตกแต่งและก็เพิ่มมูลค่านะคะ เพิ่มรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะคะอ่าได้สองทางเลยทั้งอ่าได้ความสวยงามและก็รายได้ค่ะ อันนี้นะคะ จากเคราธรรมดาบางทีเราขายแค่พวงละยี่สิบบาทนะคะ เมื่อนำมาใส่ตุ๊กตาเซรามิกแบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มมูลค่าได้เป็นนะคะ อาจจะ ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า แล้วแต่เลยค่ะเพื่อนๆ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่ได้นำมาเสนอนะคะ เพื่อเป็นไอเดียนะคะอ่าให้กับเพื่อนๆได้นำไปประดับตกแต่งเคราฤาษีนะคะ ได้ทั้งความสวยงามจากทิวเลนเซียนะคะ และก็เคราฤาษีของเรานะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีไอเดียเจ๋งๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆของเราได้นำไปปฏิบัตินะคะ หรือไปทำตามนะคะ จะได้มีเคราฤาษีและก็ทิวเลนเซียสวยๆแบบนี้ประดับคู่กับนะคะ มุมพักผ่อนบ้านเรือนนะคะ ร้านค้าของเราให้สวยงามนั่นเองค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ